มื้อนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้อง ทำบุญตามเคย วันนี้มาวัดพระธาตุขามแก่น วันนี้ก็มาทำบุญปล่อยปลา อันนี้ก็พามาดูเดินบรรยากาศรอบๆวัด นี่ก็เดินทางมาเที่ยวมาทำบุญวันว่าง วันหยุดพักผ่อน มีโอกาสก็ได้มาทำบุญเรื่อยๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปอะไร วันนี้มีเวลาก็เลยได้มาทำบุญปล่อยปลา บรรยากาศรอบวัด อันนี้ก็ไปทางน้ำไหลน้ำล้น ไปของนาชาวบ้านเขา ชาวบ้านก็ได้สูบน้ำทำนาปัง ปีนี้น้ำก็ไม่ค่อยดีหรอก แต่ชาวบ้านก็ยังพอได้ทำนาอยู่ พี่น้องคนไหนว่างๆมีโอกาสก็ทำบุญหมั่นกันทำบุญมั่งเด้อครับ บุญเก่าเราที่ทำมามันอาจจะหมดแล้วก็ได้ เราก็สะสมสร้างบุญใหม่ เพื่อไว้ใช้ในอนาคต บาปบุญนะเราไม่เคยเห็นว่ามันเป็นตัวยังไง แต่คำว่าบาปอะให้สังเกตง่ายๆ อ้าปากใส่กระจกเราก็เห็นคำว่าบาป แต่บุญอะเราไม่เห็น คนไหนที่มีบุญก็ทำบุญให้มันทำบุญเยอะๆ สร้างบุญสร้างกุศล คนเราชีวิตเกิดมาได้หนเดียว ตายได้หนเดียว เกิดมาแล้วเราก็ต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดของพระธาตุขามแก่น นี่ก็องค์เจดีย์พระธาตุ